ไปต่อกันที่เสมาสามเยี่ยมชมการเรียน Online โรงเรียนนานาชาติ Bangkok Prep สู้โควิด สิบเก้า ค่ะ ดร.กนกวรรณวิลาวัณย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการตรวจเยี่ยมการจัดการเรียนการสอนระบบ Online เนื่องจากการปิดสถานศึกษาตามที่มีมติครม.และประกาศกระทรวงศึกษาธิการ
ถือว่าเป็นประโยชน์อันสูงยิ่งวันนี้เรามาได้มาที่โรงเรียนนานาชาติแห่งนี้ซึ่งมีสองแคมปัสด้วยกัน ตอนแรกก็เป็น สำหรับนักเรียนอนุบาลนะคะ นี่ก็จะเป็น ในนักเรียนที่มีระดับที่สูงขึ้น
เรื่องให้สถานศึกษาในสังกัด และในกำกับของกระทรวงศึกษาธิการปิดเรียนด้วยเหตุพิเศษค่ะ
ทำให้เห็นว่า โรงเรียน ถ้าเราพูดถึงโรงเรียนนานาชาติเนี่ยมีความพร้อม
ดร. กนกวรรณวิลาวัณย์ได้กล่าวว่าสำหรับโรงเรียนดังกล่าวนะคะที่ได้มาเยี่ยมในวันนี้
เวลาที่เกิดวิกฤตในลักษณะนี้นะคะ ก็ จัดการเรียนการสอน Online แล้วก็ติดต่อปฏิสัมพันธ์
ได้เห็นถึงการจัดการที่โรงเรียนนั้นมีมาตรการในการคัดกรองผู้เข้าออกโรงเรียนอย่างเข้มงวด
กับนักเรียนได้โดยตรงนะคะแล้วก็ให้เห็นชัดๆว่า
มีเจลล้างมือในพื้นที่โรงเรียนอย่างทั่วถึง
นี่พร้อมพร้อมค่ะแล้วก็เมื่อเป็นโรงเรียนนานาชาติเขา
มีการเช็ดทำความสะอาดพื้นที่อุปกรณ์อยู่ตลอดเวลา
ได้มีการ รองรับอย่างเป็นมาตรฐานมีระบบไวไฟมีระบบเทคโนโลยี
ส่วนการเรียนการสอน Online นั้นทางโรงเรียนมีการจัดการเรียนการสอนตั้งแต่เลเวลเนอร์เซอรี่
มีระบบอะไรที่ที่ทางสื่อได้เห็นกันแล้วนะคะ ค่ะ
ถึงเกรดเลเวลสิบสอง
ส่วนถ้าจะ ถามถึงว่า
ซึ่งถือว่าเป็นประโยชน์อย่างยิ่งนะคะเพราะโรงเรียนนานาชาติมีความพร้อมเมื่อเกิดสถานการณ์วิกฤต
เกี่ยวข้องกับ โรงเรียนในรูปแบบอื่นถ้าเราพูดถึงโรงเรียนเอกชน หลายๆแห่งค่ะ
สามารถรับมือได้ดีนอกจากโรงเรียนนานาชาติแล้วขณะนี้ได้ให้สช.ไปสำรวจโรงเรียนที่มีการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบ Online ค่ะ
ตอนนี้ ก็ มีการสอนระบบ Online เช่นกันซึ่ง เราก็กำลังจะ ไปเยี่ยมในบางแห่งที่มีความพร้อมซึ่ง
ที่ยินดีที่จะมาช่วยแชร์ข้อมูลให้กับกระทรวงศึกษาธิการนะคะ
โรงเรียนปิด นะคะ นะคะช่วงนี้โรงเรียนปิดแล้วก็
ซึ่งต้องดูในส่วนของปลายทางในการรับสัญญาณการเรียน Online ด้วย
กำลังมีการสำรวจว่า ที่ไหน แห่งใดสามารถที่จะมีความพร้อม
ว่ามีปัญหาอย่างไร
ในการสอน Online ได้ในขณะเดียวกัน
พร้อมหรือไม่ เป็นสิ่งที่เราจะต้องช่วยกันคิดหาทางช่วยเหลือเพื่อการสนับสนุนส่งเสริมให้การพัฒนาการเรียน Online เกิดความยั่งยืนต่อไปค่ะ
กระทรวงศึกษาธิการและสช. เนี่ย เราได้มีการเตรียมการโดยที่นโยบายของวิสาหกิจมีโรงเรียนหลายๆแห่งเนี่ย สมัครใจแล้วก็ยินดีที่จะเข้ามาช่วยเรา